Ole, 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 we are the best of champion. Ole, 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 we are the number one. Ole, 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 we are the Thunder Cross. Ole, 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 BURIRAM United. Ole, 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 we are the best of champion. Ole, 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 we are the number one. Ole, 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 we are the Thunder Cross. Ole, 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 BURIRAM United.
ก็ตอนนี้ถ้าตามเป้าหมายเรา ในไทยพรีเมียร์ลีกก็คือเราติดลบอยู่หนึ่งคะแนน จากแต้มเฉลี่ยซึ่ง เราตั้งเป้าหมายไว้เพราะฉะนั้น แมตช์อาร์มี่ไม่มีทางอื่นเลยครับต้องเก็บสามแต้มเพื่อพยายามกลับมาสู่ เป้าหมายของการ เป็นแชมป์ให้ได้เพราะเป้าหมายของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ก็คือต้องเป็นทุกแชมป์ ถึงแม้เราจะประสบความสำเร็จจาก การเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมของ เอ เอฟ ซี Champions League แต่ว่าในไทยลีกเราต้องมุ่งมั่นและต้องเน้นมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าผู้เล่นของเราเนี่ยจะได้พักไม่กี่วัน นะครับ แล้วก็จะต้องกลับลงสนาม แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าก็จะต้องไปเล่นกับชลบุรีอีก ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในสนาม ก็คือกำลังใจจาก ผู้เล่นคนที่สิบสองคือกูสิบสอง และในวันพรุ่งนี้ก็ ขอแรง และขอกำลังใจจากผู้เล่นกูสิบสองทุกคนใน iMobile Stadium เพื่อที่จะให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เก็บสามแต้ม เพื่อไล่ล่าการเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้กลับมาไว้ที่บ้านเราครับ
We are the champions, we are the number one. BURIRAM UNITED, we never die. BURIRAM UNITED, we never die. BURIRAM UNITED, we never die. We are the champions, we are the number one. BURIRAM UNITED, we never die.